ว้ายว้ายกับว่าไอ้ห่าโอ๊ยว้ายว้ายว้าย ว้าย
เรือเราเรือทำไมเราเรา
เรือยกหน้า
เรือเราไปทางหน้าน่ะ
พายพายพายสิพายเร็วอ่ะพี่ไม่หลอกหนูนะอุ้ยหันหน้าหันหน้าหันหน้าดีๆหันหน้าดีๆ ไหนบอกว่าให้มาถ่วงข้างหน้าไงเปียกหมดเลย ไปแอบตรงโน้น
นั่งอย่างนี้ก็ได้นั่งอย่างนี้ก็ได้
ได้อย่างนี้ก็ได้
ถ้าแบบนี้ได้
อืมนั่งอย่างนี้ก็ได้
แต่แม่ถ่ายดิ
ให้แบบขยับไปหน้าอีกก็ได้
ย้อน
เนี่ยเหรอ
พี่แจ๊คเอาหลังลงไม่ได้
ได้ โอ้ อ๋อเรือน้ำมันเข้าทุกทุกคันแม่
แล้วเราให้เขาให้เราพายไปเองเหรอ
ไม่พายเลยอ่ะ
นี่ก็มองเห็น อุ้ยลองไม่ยากหรอกแม่ขึ้นไม่นั่งข้างบนแม่จะได้ไม่เมื่อยอ่านั่นละ
ได้แม่
ยกหน้าไม่เป็นไร แล้วทำไมพายกันแบบนั้น
พายเรือไม่เป็นพายงัดลูก
แม่แม่
พายอย่างเดียว
แม่
แม่พายอย่างเดียว พายงัดลูก
เป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย
อย่างนี้
โอ๊ย
สามนาทีอย่างนี้นี่อย่างนี้ ไปไปอ้าว
เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ไป ได้แล้ววนได้แล้ว
ได้ได้พอคืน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 เออคืน
อ๋อโอเค ตรงไหมเห็นไหมแม่
ก็บอกให้รอ
เฮ้ย
รอเขาก็รู้ ไม่ต้องเข้ามาขนาดนี้
รอก่อนเหรอ
รอก่อน
ต้านไว้ต้านเข้าตลิ่งไว้
โอ้ย รู้ว่ารอรู้
ต้านเข้าตลิ่งไว้
ไปดิ
เอา
เอาน้ำเองนะ
พายพร้อมกันพูด
นี่การพายพร้อมกันไปเยอะเลย
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยไปพิการ ไปพิการใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้ให้บอกกันดิขวาซ้ายขวา
จะเอาหลังลง
เอาลงแบบปกตินะคะ โอ้โหโอ้โห พายพายพายหมุนหมุน ติดติดหมุนแล้วหมุนแล้วหลังแล้วหลังลงแล้ว
โอ้หลังไปแล้ว เดี๋ยวก่อนก็เเลยระวังหัว
เบรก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 พี่
ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้ว
ติด หมุนหมุนหมุน พี่การมาแล้วพี่การมาแล้วหูมาโคตรแรงอ่ะพี่การอีกนิดนึง
เหรอ พอยัง
พอพอ
เวลานั่นจับเชือกไว้ลูกเวลาลงไอ้นั่นอ่ะ เวลามันช่วงมันลงอ่ะจับเชือกไว้
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมเราไม่ดันออกมาล่ะ
ไป
ไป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  อีบ้านนั้นมาแล้วอีบ้านนั้นมาแล้วเดินหน้าอีพี่แม็กเดินหน้าเอาหลังลงเว้ย
โอ้หลังลงไปแล้วหมุนติ้ว
เข้าป่าไปแล้ว
เจ๊ไปแล้วนะ
ไปเลย ไป มันปวดหลังต้องนั่งบนหมอนนั่นแหละ พักเหนื่อยเหรอบ้านนั้นเขาเป็นไรน่ะ แวะพักเหรอ เรือลำนี้มันดีดจังเห็นขย่มมาตลอดทาง
ติดหิน
เบาอะเด็ก
หน้ามันเบา
เออการตัว
เอาบทน้ำมันน้อยนี่ขนาดน้ำน้อยนะ
น้ำน้อยคุณยังกลัวขนาดนี้ พายแบบนี้ พี่แม่พายเรือเป็นจริงไหมเนี่ย
จริง
ไม่น่าเป็น
แม่อย่าดูคนอื่นดูเราด้วยเนี่ย แม่พายจะฟาดนะ
ตีแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยอะ แม่ไม่พายจะฟาดคอหนู
อ้าวถอยหลังลงแล้ว ไปตามน้ำก่อนนะ
ทำไมของคนอื่นเข้ามาดีๆอ่ะ
ระวังมันหนัก
เอาลงก็ตรงทีนี้มันไปกระแทกหินไง
ใช่
ไม่มันก็ได้ถึง
อุ้ยมีน้ำตกอีกแล้วเหรอเราต้องเบาก่อนปะเราควรรอเขาไหม
ใช่รอติ
ควรรอ
คนร้อนผม
เราไปแอบล่มๆได้ไหม
ได้
นี่ไงก็เข้านี่เลย นี่เลยให้แบบจับมันแบบ
มะเขือเขาจับมะเขือเนี่ยเหรอแม่ดงมะเขือ
นี่ไงก็ตะขบไง
มดไฟมดไฟแม่มดไฟโอ้ย
ก็บอกให้รอ
รอเขาก็รู้ ไม่ต้องเข้ามาขนาดนี้
รอก่อนเหรอ
รอก่อน
ต้านไว้ต้านเข้าตะลิงไว้
โอ้ย รู้ว่ารอรู้
ต้านเข้าตะลิงไว้ ตรงนี้น้ำมันแรง
นู่นอ่ะนู่นอ่ะ
ใช่
ก็คิดว่าจะเบรกอะไรแต่แม่พายเข้าจิ้มตุ๊บเลย
อ่ะกินตะขบก่อนรองท้อง มาหาตะขบกินรองท้อง
รอฟังนู้นด้วยแล้วยังไงวะไอ้ไอ้สองคนมันยังไงวะ
สองคนไหน
อย่ายืนฟันเดี๋ยวร่วง
ไอ้สองคนเนี่ยมัน มันไม่มาดูเราแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาก็มาเขาขยับเรืออยู่หรือเปล่า
เขาก็รอดูไหม
ไหนก็มาแล้วเดี๋ยวแม่ไม่เห็นหรอ ไปออกจากป่าได้ยังเรา
น้ำน้ำตรงนี้มันเชี่ยวไงเดี๋ยว
พัก
น้ำมาเที่ยวรอเขาก่อน
รอรอให้รอให้ผู้ช่วยมาก่อน รอผู้ช่วยก่อน
ออกได้ยัง
เดี๋ยวรอผู้ช่วยผ่าน มาแล้วใช่ไหม
ไป
ไป
ถอย เออ
หน้าไปไหมเดี๋ยวหลังไป
เอาหน้าดิเอาหน้า
หน้าไปตรงนี้
หน้าไปก็ไปแถบเดียวก่อน
เนี่ยตรงนู้นน่ะล่มนะแม่ ตรงนู้นน่ะล่มไม่รกด้วยนะจอดได้
มาเข้าฝั่งผม
เข้านี่เลยเข้านี่เลย เดี๋ยวให้แปมจับไปนี่ไว้ยังไง
ยังไงเราจะลงไปก่อนเปล่าหรือว่า
สูงจังอ่ะโอ้ทำไมสูงขนาดนี้อ่ะโอ้โหโอ้โห บ้า บ้าบอ
เลยเลย
เออเออเดินหน้าไปนิดนึงได้ปะ
โอ้มาแล้ว
เขายกไม้ลงด้วยเหรอ
เขายกไม้ขึ้น
เบิ้ลเลย
สูงมากอ่ะหนูเห็นแล้วตกใจอ่ะ โคตรสูงอ่ะ
อ้าวไอ้คนนี้มันเปลี่ยนแล้วเหรอทำไมมันเปลี่ยนกันล่ะ
ปันมันไม้
ฉันจะติด ก็จะจึงมาไงเดี๋ยวไป
ปันอย่าเกาะไว้สิลูก
เออใส่แรงมันไปเออ
เออดึงกันเรียง
แม่ก็พายดิ
ไม่ต้องพายแล้ว
มันเบี้ยวฝั่งนี้ผมก็ต้องพาย
จีบแม่ออกมาสิ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
แม่ก็พายดิ แม่แม่ไม่ต้อง
ต้องเป็นพี่ปัดกับ
เราไปด้วยกันเราสามัคคีกัน
ทำไมเขาพายเรืออะไร
โอ้
เอาคุณก็พายแถบนู้นออกเลย
เออพี่ออฟก็พายดิ
เออพายไปเอออะไรพายไป
ไอเราก็อุตส่าห์เบรกจะให้หนีไป
ก็มันไม่ไปเรือมันติดกัน
ไปเลยไปเลยเราหนีเลยเขาเข้าป่าแล้วเร็วเร็ว แม่แม่แม่เราจะเข้าป่าเองแม่
เข้าชนไปเออเราชนไปเออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้
อันนี้ชิวๆเลย วิว
จะถึงแล้ว
ใต้สะพาน
โอ้ เตรียมลงเลยเหรอ
คนนู้นเดินมาทำไมอ่ะ มันจะรู้สึกน่ากลัวเหรอ
อ้าว อ้าวไปดิ เออเออเร็วน้ำจะเต็มเรือแล้ว
ตัวมันหนักเลยเรามันหนักกว่าเขาอ่ะ มันน่ากลัวด้วย
ครับ
อ่า
จับเชือกเหรอ
ทางขวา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 โอเค พายขวาอีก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 
โอ้
ว้าว
ปล่อยจับขึ้นเอา
ว้ายว้ายเกือบคว่ำไอ้ห่าโอ๊ยว้ายว้าย ว้าย ว้ายว้าย
ไปเลยไปเลย ไม่เป็นไรแม่ไปเลย
ไม่เก็บใช่ไหม
ไม่เก็บไม่เก็บไปเลยไปเลย
แล้วจับเรือเนี่ย
เดี๋ยวลอยไปเอามันไม่ลึก
เกาะมา เกาะมา มันไม่ลึกรู้แต่ไม้มันจะฟาดหัว
จับจับเรือไป
จับตัวจับแล้วก็ขึ้นได้แล้วเนี่ย
ได้ได้แล้ว
เอา
มา เออคว่ำเลย คว่ำจนได้
ถ้ามันหนักอะเนาะเรือเรามันหนัก
ดีที่คนล่วงเป็นพี่แม่ถ้าคนล่วงเป็นหนูจะทำยังไงวะ แว่นตาหนูหายอีกแน่